มาดูการรับมือนะคะในช่วงฤดูฝนที่มาถึงค่ะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะได้เปิดเวทีหาดใหญ่สู้ภัยน้ำท่วม ดึงเทคโนโลยี Machine Learning มาพยากรณ์สถานการณ์น้ำเพื่อลดความสูญเสีย พร้อมชูข้อข้อมูลนะคะคือพลังชุมชนคือหัวใจค่ะ วันนี้ที่โรงแรมนิวซีซั่นสแควร์หาดใหญ่จังหวัดสงขลามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะโดยศูนย์วิจัยภัยพิบัติทางธรรมชาติภาคใต้ได้ร่วมกับสำนักงานวิจัยและพัฒนาจัดเสวนาหาดใหญ่เข้มแข็งสู้ภัยน้ำท่วมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สิบหก โดยมีนายธีรวัฒน์มณีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดงานพร้อมด้วยภาคีเครือข่ายจากหน่วยงานต่างๆตลอดจนผู้แทนชุมชนเข้าร่วมรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์แหลมทองชื่นชมผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนากล่าวว่ากิจกรรมเสวนาหาดใหญ่เข้มแข็งสู้ภัยน้ำท่วมจัดต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบันภายใต้แนวคิดหาดใหญ่โมเดลเพื่อสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือน้ำท่วมอย่างเป็นระบบเช่นบ้านพี่เลี้ยงในชุมชนแผนการเตรียมความพร้อมรับมือน้ำท่วมและเสนอผลงานวิจัยสนับสนุนการแก้ปัญหาและการพัฒนาระบบเตือนภัยน้ำท่วมหาดใหญ่
อย่างไรก็ตามค่ะอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเฉพาะในเขตอำเภอหาดใหญ่นะคะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มและน้ำท่วมฉับพลันส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจสังคมและคุณภาพชีวิตของประชาชนในวงกว้างดังนั้นนะคะเพื่อกระตุ้นการเตรียมความพร้อมและสร้างความตระหนักรู้ต่อสถานการณ์น้ำท่วมที่อาจจะเกิดขึ้นพร้อมยกระดับการบริหารจัดการน้ำด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างบูรณาการการเสวนาหาดใหญ่เข้มแข็งสู้ภัยน้ำท่วมครั้งที่ สิบหก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้จะเป็นเวทีแลกเปลี่ยนองค์ความรู้เทคโนโลยีและประสบการณ์ในการบริหารจัดการภัยพิบัติในระดับพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาและชุมชนรอบเมืองหาดใหญ่ให้เกิดความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธานันท์ชุบอุปการผู้อำนวยการศูนย์วิจัยภัยพิบัติทางธรรมชาติภาคใต้กล่าวว่าการคาดการณ์น้ำท่วมโดยนำเทคโนโลยี Machine Learning Machine Learning นะคะโดยนำข้อมูลในอดีตเพื่อทำนายอนาคตก็จะช่วยเตือนภัยเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำได้อย่างแม่นยำรวดเร็วและล่วงหน้ามากขึ้นสามารถลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นได้เป็นอย่างมากค่ะ
มองว่ามันมันคือสัญญาณเตือนว่าเราเข้าถึงหน้าฝนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นมากเลยที่จะต้อง เตรียมพร้อมรับมือ แล้วก็วันนี้จะแสดงความร่วมมือของหน่วยงานราชการต่างๆ กับทางมหาวิทยาลัยนะครับการในเรื่องของการใช้ประโยชน์ข้อมูล แล้วก็การร่วมมือในการทำงาน แล้วก็ช่วยเหลือของภาคประชาสังคมต่างๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเรามีภาคอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็ภาคเศรษฐกิจเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือนะครับ โดยเฉพาะนักธุรกิจในพื้นที่นะครับ ช่วยในการแก้ปัญหาในส่วนที่เป็นคอขวดของหน่วยราชการต่างๆ ก็จะทำให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถ รับความช่วยเหลือมากขึ้น แล้วก็เร็วรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมีความสำคัญมากเลย และทำนายยากขึ้น ดังนั้นเราก็เลยมีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่าง Machine Learning นะครับ เข้ามาเป็นเครื่องมือสำคัญในการช่วยประมาณสถานการณ์นะครับ แล้วก็ช่วยเหลือด้วยนะครับ ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยมีนักวิชาการเนี่ยที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญอยู่แล้ว แต่อย่างไรก็ตามเราขาดข้อมูลขั้นต้นนะครับ ซึ่งมาจากหน่วยงานภาครัฐ และการแปลผลขั้นต้นจากหน่วยงานภาครัฐ อย่างเช่นข้อมูลฝนเนี่ยเรา เห็นภาพเรดาร์ฝน แต่เราไม่สามารถแปลภาพฝนได้อย่างเหมาะสม จนกระทั่งมีกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยให้ข้อมูลพร้อมกับวิธีการประเมินนะครับ วิธีการคำนวณ แล้วก็เราก็นำข้อมูลนั้นมาใช้ต่อในการทำ Machine Learning ครับ ความหมายคือยืดระยะเวลาในการประเมินได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในปีนี้เนี่ยถ้าข้อมูลพวกนี้ดี อาจจะเป็นแนวทางในการชี้ให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยหาแนวทางป้องกันหรือขยายความช่วยเหลือในพื้นที่รอบนอกเพิ่มขึ้น และมีความสำคัญเพิ่มขึ้นครับ
สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะประกอบด้วยการเสวนาในหัวข้อสถานการณ์น้ำและการเตรียมความพร้อมในลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกอบด้วยศูนย์วิจัยภัยพิบัติทางธรรมชาติภาคใต้ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบสองสงขลาเทศบาลนครหาดใหญ่และโครงการขับเคลื่อนการดำเนินงานภายใต้แผนงานน้ำมั่นคงไม่ท่วมไม่แล้งในสิบจังหวัดภาคใต้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และการจัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับระบบเตือนภัยน้ำท่วมหาดใหญ่ค่ะ